คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันศุกร์ ที่ 4 สิงหาคมนะครับพ.ศ. 2566 นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับสูตรตัวเลขแนวทางจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์ กดติดตามนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณบวกสูตรตัวเลขนะครับเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก FC มิตรรักในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับผมเราก็เข้าพระรองนะครับมา62นะครับในกลุ่มนะครับเจาะเข้า62นะครับไปเข้าฝั่งสปป.ลาวนะครับไปเข้าฝั่งข้อสอบล่างนะครับเลขหน้า62นะครับ สำหรับ098890นะครับแตกชุดวินนะครับของมังกรทองนะครับบางท่านก็เอาชุดวินไปจับนะครับบางท่านก็ได้เฮนะครับ3ตัวนะครับ809เต็มๆนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ FC มิตรรักด้วยนะครับก็ได้คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมสูตรตัวเลขนะครับแนวทางนะครับแอดก็บวกสูตรออกมาแล้วนะครับจะตรงอกตรงใจนะครับ FC มิตรรักหรือเปล่านะครับก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับแอดก็คำนวณมาเต็มที่นะครับ มาแล้วนะครับสำหรับตัวเลขนะครับผม FC พี่น้องนะครับข้อสอบนะครับงวดที่แล้วแอดก็ใจนะครับอยากให้62นะครับมาอยู่ข้างหน้านะครับข้อสอบนะครับของลาวพัฒนานะครับของงวดประจำวันที่1ไม่ใช่พูดผิด <laughs> ของประจำวันที่2นะครับวันที่1ข้อสอบ ไทย ข้อสอบไทยออก31ข้อสอบออมสินนะครับวันที่2ตรงกับวันเข้าพรรษานะครับข้อสอบออกอยู่ที่267นะครับ809นะครับบางที่เอาข้อสอบ62นะครับเป็นเกณฑ์ล่างบางที่ก็67บางที่ข้อสอบ87นะครับแต่ละที่ข้อสอบจะไม่เหมือนกันนะครับ FC พี่น้องที่เคารพรักแต่ละที่นะครับข้อสอบไม่เหมือนกันไอคิมเน้นเลยหรือว่า FC พี่น้องเอาข้อสอบฝั่งไหนเป็นข้อสอบล่างก็คอมเมนต์มาบอกแอดคิมด้วยเนาะนะครับ หนูเอา26ค่ะหนูเอา67ค่ะหรือว่าเอา78ค่ะก็คอมเมนต์มาบอกแอดคิมหน่อยนะครับแต่ที่ได้ยินมานี่แอดคิมว่าข้อสอบแต่ละที่นะครับไม่เหมือนกัน นะครับต่างจากข้อสอบไทยนะครับข้อสอบไทยนี่จะเอา809นะครับเป็นเกณฑ์บนหรือว่า09นะครับข้อสอบล่างจะไปออกต่างหากนะครับต่างจากข้อสอบลาวข้อสอบลาวจะเอา6ตัวเลยมาตัดนะครับ ก็809ก็เข้าชุดวินนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปอยากชมสูตรนะครับของมังกรทองนะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า ช่องแอดคิมนำโชคพารวยก็คือเลขสูตรนะครับจะใช้สูตรตารางวันนะครับในการคิดคำนวณนะครับ ก็จะใช้สูตรมังกรทองนะครับแอดก็มีอยู่3สูตรในการคำนวณมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีนะครับผมใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยแล้วก็ข้อสอบลาวนะครับ ชอบก็ตามไทยแอดคิมก็เจาะให้เข้าอยู่นะครับ1 1นะครับ ก็จะมีตารางวันก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับข้อสอบออกวันไหนแอดก็จะหยิบข้อสอบของมังกรทองมาคำนวณให้นะครับก็จะมีตำราจับคู่อีกใบหนึ่งนะครับ ครับผมสำหรับวันพุธล่าสุดมานะครับเต็มคาราเบลนะครับชุดวินนะครับ908 809เลข2ก็มา เลข6ตัวมา4ตัวก็ถือว่าผ่านนะครับชุดวินของมังกรทองนะครับบางท่านเอาชุดวินในวินนี่ไปจับเลยนะครับก็ได้เฮ3ตัวตรงนะครับ ก็ยินดีกับ FC มิตรรักนะครับต่อไปก็จะเป็นวันศุกร์นะครับก็จะมีเลข6เลข3เลข7เลข4เลข1และก็เลข8และก็เลข0 0กับ8คือเลขส่วนเกินนะครับสามารถกบคู่กบวินได้เหมือนกันนะครับ FC พี่น้องที่เคารพรักนะครับสำหรับชุดวินนะครับแอดจะใช้สูตรมังกรทองหมดเลย นะครับจะใช้สูตรของมังกรทองหมดเลยแต่ว่าแอดคิมจะคัดลง6ตัว นะครับ6ตัวพอนะครับชุดวิน7ตัวก็ไม่ได้ นะครับ8ตัวก็ไม่ได้เลยนะครับ9ตัวก็ไม่ได้นะครับ10ตัวก็ยิ่งไม่ดีเลยถ้าชุดวิน10ตัว FC พี่น้องบ่นแย่เลยนะครับ FC พี่น้องก็จะบอกว่าบ้าบอกระมังแล้วแอดนะครับเลข10ตัวไม่เข้าชุดวินก็บ้าบอกระมังไปแล้ว <laughs> เอา6ตัวนะครับก็มีคัดพิเศษนะครับเด่นๆนะครับก็มาชมกันเลย ก็จะมีเลข0นะครับคัดเลข0เลข1นะครับเลข7เลข8เลข6แล้วก็เลข4นะครับ FC พี่น้องที่เคารพรักนะครับ017นะครับ684นะครับสำหรับชุดวินนะครับ สำหรับเม็ดเดียวนะครับชอบค่อยตามนะครับงวดที่แล้วเข้าพระรองพุทโธธรรมโมสังโฆนะครับลองให้62อยู่นะครับในกลุ่ม ในห้องเจาะไปไม่ถึง นะครับไอ้กินไม่ให้แค่3ตัว แต่ว่าในกลุ่มนี้แอดคิมจะให้6ตัวนะครับ5ตัวนะครับอย่างละ5นะครับเพื่อความชัวร์ เม็ดเดียวนะครับเน้นสายวิ่งสายรูดชอบค่อยตาม นะครับสายวิ่งสายรูดเน้นรูดนะครับวิ่งรูดอยู่ที่0นะครับสายวิ่งวิ่งรูดอยู่ที่0นะครับเพื่อความชัวร์สูตรออกมาบวกออกมาได้อยู่นะครับตามนี้นะครับชอบค่อยตามนะครับสำหรับ0นะครับเป็นสีพี่น้องแอดจะเจาะไม่เยอะนะครับสำหรับใครอยากได้เยอะนะครับเข้ากลุ่มแนวทางนะครับเป็นกลุ่มฟรี เน้นรูดนะครับอยู่ที่0ก็จะมี01นะครับแล้วก็04แล้วก็06นะครับกลับหัวด้วยนะ6กับ9ตัวเดียวกันต้องกลับหัวด้วยนะครับไม่แน่นะบางที90มาออกมาหลอกมาหลอนแล้วจะเสียใจนะครับตามนี้นะครับเม็ดเดียวเน้นๆก็คือ0หรือ FC พี่น้องจะจับเป็น01 07 08 06 04แล้วก็09ก็ได้นะครับตามนี้สำหรับตัวคัดพิเศษไอ้จะคัดให้เนาะนะครับก็จะมี01นะครับแล้วก็จะเป็น06หรือว่า09กลับหัวเอานะครับตามนี้นะครับสำหรับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับ เม็ดเดียวคือ1นะครับไม่ใช่ว่าเม็ดเดียวทำไมเยอะจังชอบเม็ดเดียวก็คือเอา0ไปเลย นะครับ FC พี่น้องบางท่านเม็ดเดียวทำไมหลายตัวจังนะครับเม็ดเดียวถ้าอยากได้เม็ดเดียวก็คือ0เลยเม็ดเดียวนะครับไม่งงเนาะสำหรับ FC พี่น้องต่างคนนะครับมันก็ต่างความชอบต่างกันถ้าไม่ชื่นชอบ0แอดกิมลองให้ อย่าลืมชุดรองนะครับรองที่แล้วนะครับมานะครับเลข2ไปเข้าฝั่งสปป.ลาว เจาะเข้าในกลุ่มในหน้าในกลุ่มนะครับในหน้าห้องเจาะไปไม่ถึงว่ามันเจาะน้อยนะครับมันโอกาสมันก็เนาะสายเจาะ นะเจาะแค่ตัว2ตัวโอกาสพลาดมันเยอะนะครับต้องเจาะ5ตัวพอดี รองให้อยู่ที่7นะครับก็จะมี07นะครับ78แล้วก็76นะครับอย่าลืมกลับหัว ของแบบนี้มันต้องกลับหัวไม่กลับไม่ได้นะครับตามนี้นะครับสำหรับเด่นตัวรองนะครับตัวสุดท้ายนะครับเลขในตารางมี6ตัวนะครับแอดจะลองให้3คู่นะครับบางทีก็มาทั้งหมด นะครับบางทีก็มา2ตัวบางทีก็มา1ตัวสำหรับหลุดเลยพลาดอยู่นะยากอยู่นะครับสำหรับที่จะหลุดจะลุยนะครับก็ลองนะครับถ้าไม่ชื่นชอบ0กับ7ลองตัวสุดท้ายก็ลองให้8ลองรูดก็ระวัง08นะครับ8 0880นะครับแล้วก็8668นะครับแล้วก็87มีแล้วก็8998นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวพระรองนะครับชื่นชอบด้วยค่อยตามนะครับแอดก็ทำเต็มที่นะครับผมก็ระวัง07 78นะครับ08นะครับ0886นะครับก็คัดออกมาได้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเด่นแต่ว่าในกลุ่มแอดจะให้5คู่นะครับใครที่อยากได้เยอะนะครับใครที่อยากได้น้อยก็เม็ดเดียวก็คือ0นะครับคือเม็ดเดียวก็เอาไปเลยนะครับ สำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะออกมาให้นะครับผม FC พี่น้องที่เคารพลบลักจับคู่จับวินในตารางได้เลยมีสิทธิ์มาทุกตัวนะครับชุดวินของเรางวดที่แล้วก็แตก3ตัว นะครับสำหรับนะครับ4ตัวนะครับ6ตัวไม่ได้ให้นะครับ6ตัววิชานี่ยังไม่ถึง นะครับ6ตัวนี่แก่กล้าเกินนะครับเอา4ตัวไปก่อน นะครับบางท่านก็บอกว่าแอดจะได้6ตัวเลยนะ <laughs> วิชายังไม่ถึงนะครับ6ตัวนี่ไม่บรมจารย์นี่แหละนะครับเอา4ตัวให้มันเข้านี่ก็ถือว่าหนักหนาสากันแล้วนะครับผมเอา4ตัวให้มันเข้านี่ก็ถือว่าหนักหนาสากันแล้ว นะครับ6ตัวนี้วิชาแอดคิมยังไม่ถึงนะครับเอาตรงๆเลยนะครับตามนี้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับแต่ว่า4ตัวนี้ก็ยังยากอยู่นะครับบางทีก็มา3ตัวอย่างเงี้ย2ตัวอย่างเงี้ย นานๆทีนะครับจะเต็มคาราเบลนะครับ ตามนี้นะครับสำหรับข้อสอบของเรานะครับ สำหรับเบิ้ลตามตัวอักษรนะครับก็จะมี 00 77 88 แถม 99 เผื่อมาส้มแบ้นะครับตามนี้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับผมสำหรับ FC พี่น้องชื่นชอบข้อสอบจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์แอดมินด้วยสำหรับ FC พี่น้องเข้ามาใหม่นะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะคลิปใหม่ๆนะครับคลิปต่อไปที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับ FC พี่น้องที่เคารพรักนะครับสำหรับ FC พี่น้องอยากได้ข้อสอบเลขวิ่งนะครับชอบเลขวิ่งล่างนะครับชอบเลขวิ่งบนเม็ดเดียวนะครับชอบเลขวิ่งคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดจะไปคิดค้นหาสูตร เลขวิ่ง FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ